ว้ายมิสแกรนด์หนองคายใช้ลิปอะไรคะเนี่ย
จิตภักดีสิคะสีเขาแบบไอ้นี่มากนี่วันนี้จะทาสีแดงนิดนึง เดี๋ยวไม่มีแรงเดินเนี่ยอยากให้ดู ว่าปากมัน
เขาทาสีแดงไปเลี้ยงควายอะค่ะ
นี่ชอบทาแบบให้มันเกินนิดนึง
เกินไป
แล้วด้วย
เออ
สวยเลิศ
เอ้ย
ที่
เออ ต้องทาปากแดงว่ะ
อยากมีแบบมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอเค
ไปพร้อม ลุย
ไปค่ะ
ดีกันแดดแทงกันแดดดีจิตภักดีบ่ย่านอยู่วีใส่มันน้องลองทาดูตี สวยสถานบ่ย่านอยู่วี แดดแทงแดดบายยันลายยันดำอยากสวยอยากใสถ้าให้ประจำต้องมี กันแดดจิตภักดีบ่ย่านอยู่วีบ้านเฮาก็บ่แพ้ชาติใด แดดร้อนแดดฮอตกว่าใครร้อนไม่หยุดเดือดปุดปุดอยากจิตซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับผู้บ่าวก็ยังบ่ได้อายถามเป็นยังคือบ่ไป อยากไปแต่น้องจะนั้นแพ้แดด Help me help me UV บ่ให้น้องไปจิตใจก็มองหมนหาเขาทั้งคนแต่ว่าน้องมน
พิชาภา
ยันแดดหลายหลายจิตภักดีหลอดนี้สิดีบอของแท้ไม่กลัวหรอกยูวีกันแดดและกันน้ำด้วยสี ใช้ได้กับคนผิวสองสี หน้าเนียนไม่ลอยเป็นตานีรองพื้นก็ครีมจิตภักดี กันแดดก็ครีมจิตภักดี สวยจึ้งปังเกิดผิวเลิศในหลอดเดียวทาแล้วออกไปเที่ยวกับผู้ได้เลยค่ะคุณพี่ ใส่มันน้องลองทาดูตี สวยสถานบ่ยานอยู่วี แดดแห้งแดดบายยันลายยันดำอยากสวยอยากใสถ้าให้ประจำต้องมี กันแดดจิตภักดีบ่ยานอยู่วีดี จิตภักดีบ่ยานอยู่วี จิตภักดีบ่ยานอยู่วี